สีของ เนื้อปลาต่างๆมันก็ยังแบบ ปกตินะครับอันนี้ก็คือแบบ โอเคมากๆเลยนะครับนะ น่ากินมาก กลิ่นหอมมากชิมนะครับ
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับเริ่มจาก วันนี้เตรียมนะครับนี่ท้องปลาแซลมอนนะครับนะ จะเป็นชิ้นยาวแบบนี้ถ้าร้านไหนเขาไม่ตัดตรงคีบแหลมตรงนี้มาให้ก็แนะนำให้ตัดออกนิดนึงนะครับอันนี้คือเขาตัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับนะ จะหั่น เส้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมไม่หั่นนะเดี๋ยว ค่อยหั่นอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเวลาทอดออกมามันจะเละนะครับนะแต่ผมว่าสูตรนี้อร่อยมากใช้ท้องปลาแซลมอนหรือใช้ปลาแซลมอนที่เป็นชิ้นๆก็ได้นะครับนะเหมือนกันแต่อย่างที่บอกคือส่วนท้องมันจะมีความมันนะครับผมชอบแบบว่า <laughs> ออกมันๆนิดนึงอันนี้ประมาณครึ่งกิโลนะครับส่วนผสมก็คืออันแรกก็จะเป็นเกลือนะครับ ประมาณ4ช้อนชานะครับนะใส่ไปแล้วเดี๋ยวก็ขยำก่อนนะครับ ขยำให้เกลือเข้ากับตัวเนื้อปลานี้ผมจะใช้ตัว ถุงมือนิดนึงนะครับ ใครสะดวกใช้มือขยำเลยก็ได้เนาะแต่พอดีวันนี้มือผมเป็นแผลนิดนึง ก็เลย ใช้ถุงมือดีกว่านะครับ นี่ก็ ตัวท้องปลาแซลมอนก็เลือกที่มันสดๆนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีสีแบบ สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ดมกลิ่นดูนะครับมันจะมีกลิ่นปลาแซลมอนนะครับไม่ใช่กลิ่นเน่าเนาะแล้วก็เนื้อไม่ยุ่ยนะครับเนื้อยังเด้งๆอยู่แบบนี้นะครับเนี่ย นี่ก็ขยำเกลือให้มันเข้ากันนะครับ แล้วผมก็จะใส่กระเทียมเลยนะครับ กระเทียมก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับวันนี้ก็เทียมไทยนะครับปั่น ใครจะใช้ตำก็ได้นะครับ ก็ขยำขยำนะครับดูให้ กระเทียมนะครับมัน เคลือบตัวเนื้อปลาแซลมอนของเราจนทั่วนะครับ นะเพราะเราคลุกไม่ทั่วบางที มันอาจจะทำให้เนื้อปลามัน เน่าแล้วก็เหม็นได้นะครับไม่เป็นแหนมเนาะ แล้วผมก็จะใส่ ตัวข้าวเหนียวนึ่งนะครับ ต้องบอกว่า สูตรนี้คือ อร่อยมากแน่นอนนะครับ มันก็จะอารมณ์แบบว่าคล้ายๆออกมาคล้ายๆแบบ ปลาส้มบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราใช้แบบว่า ท้องปลาแซลมอนที่มันมีความแบบมันๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีกลิ่นแบบ ปลาแซลมอนนะคือต้องบอกว่ามันอาจจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างชอบปลาแซลมอนด้วยนะครับ นะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตัวเนื้อปลาเนี่ยอาจจะไม่ต้องขยำแรงมากนะครับ พยายามบี้ข้าวให้มัน แตกๆออกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยำไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่แหนมปลาแซลมอนที่เราหมักมานะครับ2วันนะถ้าใครอยากได้เปรี้ยวผมว่าสัก3วันก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ชอบเปรี้ยวมากก็น่าจะประมาณนี้แหละนี่นะดูไม่มีเน่าไม่มีเสียนะครับ อันนี้ก็คือพอได้ที่ถ้าใครจะแบบทอดหมดเลยก็คือทอดหมดเลยครับแต่ถ้าใครยังไม่กินเนี่ยก็อาจจะเก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะครับอุณหภูมิธรรมดานะเวลากินก็ออกมาทอดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทอดให้ดูแค่1ถุงนะครับอีกถุงนึงผมจะเก็บไว้เนาะก็จริงๆสูตรแหนมมีหลายสูตรนะครับก็ตามไปดูได้เนาะ ผมก็หาที่กรองมานิดนึง กลิ่นคือแบบกลิ่นหอมมาก วิธีการดูก็คือแบบว่าดูให้มันแบบว่าไม่มี กลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นอะไรเงี้ย ก็คือใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือแบบว่า เนี่ยสีของ เนื้อปลาต่างๆมันก็ยังแบบปกตินะครับอันนี้ก็คือแบบ โอเคมากๆเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปทอดกันดูนะครับ วิธีการทอดของผมก็คือผมจะใส่แป้งไปนะครับ คลุกแป้ง อันนี้ก็คลุกแค่ นิดหน่อยนะครับนะ ส่วนตัวข้าวอะไรเนี่ยผมไม่ได้เอาออกนะเพราะว่า ผมจะทอดแล้วก็ กินไปด้วยเลยนะครับ ก็ ค่อยๆทอดค่อยๆคลุกนะครับ นะ จากนั้นก็เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับวิธีการทอดนะครับก็ตั้ง กระทะนะครับให้พอร้อนนะครับก็ใส่ลงไปได้เลย ตัวข้าวที่หมักเนี่ยผมจะใส่ลงไปด้วยนะครับ เพราะมันกินแล้วมันแบบกรอบๆมันมีรสชาตินะครับอร่อยมาก ตัว แหนมท้องแซลมอนเนี่ยเราใช้ไฟแรงในการทอดได้เลยนะครับเพราะว่าเนื้อปลามันสุกง่ายนะครับ การทอดแหนม <coughs> การทอดแหนมท้องปลาแซลมอนนะครับเรา พยายามอย่าไปคนมันบ่อยนะครับเพราะว่าเนื้อปลามันสุกแล้วมันจะแตกง่ายนะครับ ค่อยๆรอให้เขาเหลืองไปทีละนิดแล้วก็ค่อยกลับด้านนะครับ พอมันเริ่มเหลืองนะครับเราก็จะ กลับด้านนิดหน่อย นะ ตัวข้าวเนี่ยมันแบบดูน่ากินมากนะครับ กลิ่นหอมมากมันจะมีแบบว่า กลิ่นหอมของแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่พอ มันสุกแล้วเราก็ปิดไฟนะครับจริงๆปลาแซลมอนมันสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ นะ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับแหนมท้องแซลมอนเดี๋ยวชิมกัน น่ากินมากกลิ่นหอมมากอันนี้ผมทอดเสร็จแล้วก็ไปหั่นนะครับว่าหั่นแล้วไปทอดบางทีมันจะเละได้เนาะชิมนะครับ บอกว่า ตัวหนังอ่ะ มีความกรอบแล้วก็มีชั้นไขมัน มีเนื้อติดนิดๆนะครับมีข้าวที่แบบว่าติดตัวหนังอ่ะแล้วมันกินมันกรอบๆนะครับมีกลิ่นหอมของปลาแซลมอนแบบว่า มีกลิ่นแหนม อ่อนๆนะครับมีความเปรี้ยวมีความเค็ม แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าใครอยากได้เปรี้ยวกว่านี้ก็คือ หมักไว้เพิ่มนะครับที่สำคัญตัวนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นเน่าเลยนะคือกลิ่นแซลมอนยังแบบ ยังหอมอยู่เลยอ่ะ คือแบบ อร่อยมากนี่คือแบบถ้าใครชอบแบบสไตล์ยำๆนะคือซอยพริกซอยหอม บีบมะนาวหน่อยนะครับแล้วก็แบบ กินอ่ะใส่ขิงใส่อะไร คืออร่อยมาก อร่อยมากก็ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับกับตัว แหนมท้องแซลมอนเนาะยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ